สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วเลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะและถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านด้วยเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะ ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลย เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะ เอาแค่100ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ1ชั่วโมง54นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่7บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยนะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานแล้วมาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นั่นเอง เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะ และหากทำตามข้อมูลนี้ถูกต้องหมดแล้วนะคะ และยังไม่ได้รับเครดิตเนาะ ให้ทุกคนนะคะ copy ลิงก์ที่เราได้มาเนาะ แล้วก็มาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลือกหัวเลือกเป็นการชำระเงินนะ เลือกเป็น wallet เป็นอั่งเปานะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราใส่ไปจากซองอั่งเปาเมื่อกี้นะ แล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดส่งตั๋วได้เลย จะมีแอดมินช่วยเคลียร์เครดิตให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และทางตั๋วช่วยเหลือนะคะ ก็ไม่ใช่แค่เรื่องการชำระเงินเท่านั้นนะคะ ที่จะมาแจ้งงานที่จะมาแจ้งได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งซื้อออเดอร์ของตนเองนะคะ หรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถที่จะมาสร้าง และส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ บริการต่างๆ ก็มีให้เลือกมากมายเลย และก็มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วถึง 2 แพลตฟอร์มด้วยกันนั่นก็คือของ Facebook ก็ของ TikTok นะคะ ก็จะมีราคาต่อยอด 1,000 มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ แล้วก็มีเวลาเฉลี่ยของแต่ละออเดอร์ไว้ให้ด้วยเนาะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็จะมีบอกให้นะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการเนาะแล้วก็ยอดคงเหลือนะคะ ก็สถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลย อันสุดท้ายแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการเนาะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 5%นะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทกันเลยเนาะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาศึกษาลองเข้ามาใช้งานกันดูนะคะ เป็นเว็บที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ 22 คนนะคะ เราขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ผ่านมาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเนาะ จาก 22 คนก็ค่อยๆเพิ่มมาเป็น 25 คนแล้วนะคะ ก็ถือว่าขึ้นนะคะ แต่ยังขึ้นช้าหน่อยนะ อาจจะต้องรอตามเวลาที่มันกำหนดให้นะคะ แต่ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ แล้วเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ยอดขึ้นนะคะ แต่ขึ้นช้าเนี่ย แต่ว่ากำลังขึ้นให้แต่ยังไม่ถึงกับรวดเร็วทันใดนะ